สิออกเวลาจังสิได้
โอ
เขาจะได้เลขแล้วมันยังถามหาเบอร์
้
เอาเอาบอกก็บอก
ฮะ
ปัญหาถือก็บ่ยากแม่ก็บ่แพงดอก
บอก
เลขงวดนี้บ่ทันได้ไล่อยู่เด้
โอ้จ้ะจ้ะแม่เอาเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปกันแล้วกันพี่น้อง
มื้อ มื้อเลขสิออกยามมื้อเช้า ได้
ตอนเช้าได้อันสายด่วนน่ะแม่นบ่
ตอนเช้า สามโมงสี่โมง ได้ก่อนเลขออกที่ดอก
เขาย่านบ่บอกแอดมินเขาก็เลยอยากโทรมาหา
เอา บ่
ที่บอกแอดมินอยู่ว่าเนาะหอดย่ามาปัจจานรับเฉยสินะ
เลขโทรกับ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
นี่ สามตัวท้ายนะครับท่านผู้ชมสามหนึ่งห้า
แม่นก็
โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ใหม่ได้ไหมนี่
บ่เบอร์เก่า
บ่เบอร์เก่าบ่แม่
เบอร์เก่าตลอดเพราะว่าซิมกับซิมเก่า
อืม
แต่ว่าโทษ
อ๋อแต่โทรศัพท์ใหม่อยู่แต่หันซิมเก่าเบอร์เก่า
แมน เบอร์เก่าซิมเก่า
อืม
อันนี้ค่ะ
มันสิถือว่าล่ะ
<laughs> ดี
แม่ค่ะอันนี้มากก็คือ
งวดนี้โอ้ยก็คือทอดเจ้าอยู่บ่มีเวลาโทร
สายด่วนเนาะ
เลขมาสวยๆ อันเช็คเลขแล้วค่อยแห้งแล้ว
สามารถสวยเหร
บ่ติดจัก
บ่ท่านนะครับ
บ่ติดต่อมาเนาะ
มาติดต่อมาเนาะ
เฮ็ดเสยเฮา
มาหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็หกสี่หกสี่สี่หกเท่านั้นเด้
ครับ
ห้าเท่านั้น
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
สายด่วนไหมาแค่สองคู่นี่
เท่านี้นี่สองคู่เท่านี้
เพิ่นไหมาจากงวดแล้วค่ะ
ให้ตลอดอยู่เด้
แต่ว่าแม่
แต่ว่า ห้องก็ห้องก็เจอ แม่ห้องก็เจอเพิ่น
พูดพูดถึงนั่นคือเขาให้ตลอดแต่บ่ได้ให้เฮา
บอกเขาด้วยมาหลายแล้วก็มี
โอ้
ด้วยมาหลายแล้วก็มีแต่สั่น
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิพามาเพิ่นให้จะได้ก็แม่
ให้หกสี่สี่หกแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งแค่นั้น
ให้สองชุดเท่านี้
ค่ะ ในสองชุดนั้น
น่าน่าสนใจเนาะพี่น้อง
น่าสนใจอยู่เด้
สำหรับผู้ใดที่แสวงหา
แม่ก็ซื้อตัวละห้าร้อยแม่ก็
โชคลาภ
หมดสี่พันเนี่ยล่ะ
ค่ะ
รับเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยคูณห้าร้อยมา
ครับ
หกสี่สี่หกกับห้าร้อยคูณห้าร้อยก็เบิดสี่พันกว่า
ค่ะ
มันตัวกลับมันแม่ให้กลับเบิด ธรรมดาเพิ่นสี่อันนี้ เป็นสีข้างบนอยู่เด้แต่ว่างวดนี้เป็นข้างล่างงวดหกสี่เป็นข้างล่างเพิ่นให้
ค่ะ
เพิ่นให้อันสี่หก
ค่ะ
เพิ่นให้สี่หก
เลขมันออกหกที
มันออกหกสี่ค่ะ
แม่ไปกลับอยู่แล้ว
กลับอยู่แล้วนี่ประมาณเบิดหลายจ้ะ
ได้กับคุ้มเนาะแม่เนาะ
กลุ่มต้นมาหลายสู
แม่
แม่ก็ซื้อน้ำผู้นั้นผู้นี้
ขนาดหันซื้อมาก่อนหน้านี่แล้วได้น่ะนะ
โอ้ยได้
เนาะ
ขับขึ้นเดียว
ค่ะ และ เอฟ ซี ก็เลยว่าอยากตามตัวเลขของคุณแม่นี่แหละเพื่อโศกเพื่อหมานกันที่คิดฮอดแม่ลี่อยู่ว่าซั่น
โทรมาได้นะแม่บ่มีเวลาโทร
ค่ะ
ให้มาเจียดเอ้ยแม่ที่ให้
ให้วันที่ มองหันสิบหกเนาะ
ค่ะแม่ตอนเช้า
มันก็ให้สิบหกตอนเช้า
มื้อเลขออกเลยแม่นบ่
มือเด็กออกเลย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบานเพิ่นบานสิให้สามตัวอยู่ได้งวดโอ้แต่ว่าเนี่ย
เป็นไหนมาจากใช่ครับแม่
ให้สามตัว
เด็กวงในบ่ครับ
เด็กบอก <laughs> บ่ต้องบอกหรอก
ครับ
บุญธรรม แม่สิบอกหรอก แม่บ่แพงหรอกแม่สิบอกหรอก
แต่ว่าจะถามว่ามาจากไส
อย่าถามมามาจากไส
เอาเป็นว่าสายด่วนคือเฮาคุยกันพี่น้อง
มันผิดตำราเพิ่นผิดสูตรเพิ่น
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นแม่นอยู่เด้เนาะ
อุ้ยเลขสองคู่หนึ่งแม่
หกสี่สี่หก แม่น
เลขสี่หกกับคู่สี่หนึ่งวันนี้เนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
แมน
มันก็ไปจะลงทุนแล้วเลขหน่อยหนึ่ง
แต่ลงทุนตอนแม่ก็อุตสาห์ซื้อที่แรกลงสามร้อยคูณสามร้อยเด้เอาบัตรเช็คลงหัวขวด ห้าร้อยคูณห้าร้อยเลย
จัดเต็มเลยตัวนี้ จัดเต็มจัดหนัก
แม่
นักกีฬาเหล็ก นะคะ
ว่าเลยเอ้ยบุญธรรมเจ้าได้ตัวใดมาก
ผมก็ยังบ่ได้อยู่ครับมาถามแม่นี่ล่ะ
เห็นถือสมุดเลยถามว่าจะได้ตัวใดเนาะ
ว่า ต้องจดดอกไปนี่แล้วว่า
ไป
ไปเล่นตัวมือ
ร้านว่าท่านได้ไปแล้วก็แวะมาหาแม่นี่ล่ะ
เป็นจังไดเรียกลั่นตมแม่
แม่จะไปจุดร้านตมบ่ แม่อยากไปอยู่บ่
บ่แม่น
คือใดมาแล้ว
ว่าอยากไปว่าท่านใดมาแล้วว่าท่านโทร
โอ้
หาหลานสาวอยู่
โทรหาแม่ งานเราก็นึกว่าที่โทรใดละบ่ พระเจ้าก็ตามตัวเลขคนอยู่เด้
หามีตัวเลขเนาะหาหาเกิดตัวเลขที่แม่ให้ไปก่อนนี่ตรงกันกับเลขที่เพิ่นให้มา
เพราะว่าเขามาหลายงวด
ท่านลูกโทรนั่งก็ได้
เนาะ
ให้แม่โทรเพราะว่าหนูโทรเพิ่นกับบ่สนิทกับหนูเนาะ แต่โชคดีมีโชคลาภ เอฟ ซี เพิ่นก็สิคิดเห็นคือเก่าแหล้วเนาะค่ะเนาะ
ผมก็เตรียมสมุดจดแล้ว
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด
อย่าฝ่าสมุดมาเตรียมเพิ่นตื่นนึกว่ามีเลข
ศูนย์ห้าหก
แต่
โปรด
ศูนย์
ไว้ซะก่อน
พิจารณาลงทุนครับกับท่านผู้ชมเพราะว่าให้มาสี่หกกับ
ศูนย์ห้าหก สี่สี่
สี่หนึ่งเนาะ แม่ที่ผมว่าให้มาแค่สองคู่เอง
สองหนึ่ง สี่ สี่
เลขหน่อยตัวลงทุนได้
สอง หนึ่ง
แบบจุใจเลยครับท่านผู้ชม
ที่นั่งไปเอาดิไปบุญเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับตอนนี้คุณแมรี่นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ว่าให้ตามตัวเลขของผู้ที่ว่าเอ่อร้านสาวผู้ที่โชคดีนะคะ ที่คนเคยหายมาสองสามงวดแล้วนะคะ
ไปซื้อกันหันเด้มาหัน นั่งว่า ซับว่าซับเด็กว่าได้งาว่าสั่นว่า
ค่ะ
คันซับเด็กกันนั่งกับถือคือเก่าว่าสั่น
เขา เพิ่นหายตัวใดก็เพิ่งงวดว่าหัน
มันจะได้หูแม่ก็ยื่นเดียว
หนูลืมจะมาหูว่าเลขแล้วเขาอยู่หกสี่
เนาะ
จะบอกให้หนูฟังอยู่ เพราะว่าเราหายมาสามตัว
สี่หกศูนย์บ่นั่งสี่อย่าง
เดี๋ยว บ่แม่นอันบ่แม่นอัน
สี่ สี่หกหนึ่งบอก
บ่แม่นศูนย์หกโอ้
สี่หกหนึ่งเด้นะ
ศูนย์ ฮะ
สี่หกหนึ่งเด้เพิ่นให้เออ
สี่หกหนึ่งแม่นบ่เออจะแม่นจ้ะแม่
แบบนี้เพิ่นซื้อก็หกสี่สี่หก
ค่ะ
หกสี่สี่หกเพิ่นบ่ตัด
บ่ให้หกสี่สี่หกกระถึกแล้วเนาะ
เขาไป แม่น
คันหกสี่สี่หกกระถึกแล้วเพิ่นซื้อกัน บ่ได้เอาซื้อหกสี่
เพิ่นสี่หกหนึ่งหนึ่งหกนั่นตัดไปแล้ว
แสดงว่า
เขาเฮ็ดเบียกอยู่
หกหนึ่งหกก็แสดงว่าเป็นเลขเป็นสี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อหกสี่สี่หก
แม่นเป็นบอตัดหกสี่สี่หก
แม่น โอ้
เพิ่นเอาแต่หกหนึ่งกับเลขสามตัว
บ่รับ จ่อมือกันเขาจังสินั่น
ก็บ่เป็นหยังแม่เพิ่นบ่สะดวกก็คือเฮาก็บ่ว่ากันเนาะแม่เนาะ
อืม
นะคะ เอาพี่น้องคะ
โอ้ยอยากถือเลขเป็นแสนเด้คือชีวิตนี่วิธี
โอ้สะออนกระเป๋าใหม่เด้สอง
ของแม่ว่าได้ฝันก็เกี่ยวบ่แม่
ฮะ
โอ้แม่แม่ฝันอยู่ขึ้นมือขึ้นว่าน
ลืม
อืมบอกความฝันให้ฟังแน่ห้ามันตรงกันกับเลขเพิ่นให้มา
ฝันใหม่ตัวนี้ อ้าวรอฟังพี่น้อง
ฝันว่าเขาเอาหมกป่ามาให้หมกบักไงพร หมกเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเนาะแม่เลยว่าเอ้าคือสิบ่ปิดอีนางว่าซั่นว่าปิดเอารถไม่ไงซั่นได้เอาไม้มาขัด เอาเลยหมกป่า
อืม
อ๋อเขาบ่ปิดฝาเขาเคยเขาเคยไว้
มาปิดตอง มาปิดตอง
เขาบ่ปิดตอง
ค่ะ
แม่เลยเอาไม้มาคัดปิดเลย
ค่ะ
ไม่เอาเลย
เอาเลยฝันดีอยู่เลยแม่ว่าสิถือ
โอ้
ครับ
เลขอยู่เด้สิมีแนวปลูกเอามาของมาให้อยู่
มันได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ
แมน
มีคนนำมาให้
มีคนเอาให้
ครับหมกปลาหมกว่าไงบ่ครับ
หมกบางไงหมกสี่เหลี่ยมหมกจำนี่ตาว่า
ครับ
ค่ะ
หมกบางไงได้อุ่มเอา จับเอาเลย
อันนี้เขาตีว่าจังไรแม่เขาตีเป็นว่าเขาเลขเขาเขาบอกจังไร
ก็สิเลขเขาตัวก็สิมีโชคตัวนั่ง
ค่ะ เข้าตัวใดเราเป็นเฮา
จับเอว
ของแม่มีตัวเลขในใจหรือเปล่าครับผม
<laughs> บ่ค่ะบ่มีแต่ท่านมีเด้ มีแต่ฝันนี่แหละ
อืม
หมกปลาแต่น่าจะเป็นสี่เหลี่ยม
หมูป่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ครับมันก็แปลกไปเลย
สี่เหลี่ยมกับแปดสี
สี่เจ
ครับ
นั่นเดียว
ก็เป็นแปดสีแล้ว
หมกคนนี้สี่เจ
ครับ
เพราะว่าปลากับแปด
ครับ
สี่เจ๋กับสี่เหลี่ยมกับ
หมูบางไงได้ป่า
บ่เคยเห็นหมกปลาสี่เหลี่ยมนะเสือเนาะครับเนาะ
เปิด เปิดเบิ่งแล้วดูเล่นเหมือนที่มันโอ้ไม่ต้องอีก
ซ่องบ่ครับ
เด็กซ่อง
ครับ
แม่น
สามหนึ่งสามหาหนึ่ง
ครับ
มีสามศูนย์มีเก้าศูนย์
ครับ
เด็กที่ว่าแมรี่ฝันเห็นไหม
โอ้แม่เดี๋ยวลืมความฝันเนาะแต่ว่านี่เด็กหาหาเจ้าว่าได้บอกไปเลยนะไปเขียนไว้
บ่ครับ ครับ
โอ
แม่มาจากไส
้ เจ๊ตังอันคือพ่อแล้ววัน
คือพอแล้ว
ฝันวาน ถ้าบ้านคำโพ้นน่ะ
ครับ
บ้านน้อยๆตีนผู้ก่อน
ครับ
เคยชนีกันอยู่ร้านเขาเคยมาแจมันน้ำบัดที่นี่ไม่ไงอะสั่นหลานที่เอาชิ้นงัวให้ไม่ไงว่าสั่นว่า
อ๋อ
เออเนาะ
แม่น
ชิ้นงัวนั่นนั่นเอาใส่ถุงผ้าทีละ แต่ว่า มันมีสิ่งมีจะปวดมัน
แม่นแม่นแม่นี่ล่ะ
ปวดหัวถุงบักไงถืออ่อนต้นอ่อนต้นมาให้ไม่ไงก็ได้เอา เอาแล้ววันนี้เฮ็ดจังไหนเนาะ จังสิรู้จักเลขเนาะว่าซั่น
ค่ะ
ถ้ามันสิเป็นเลขบ้านเราบ่ว่าซั่น
แม่ก็เลยบอกอ่ะ
ขี่รถมอไซค์ไปเบิ่งเลขบ้านเรา
บ้านเลขที่เรา
บ้านเลขที่ห้าห้า
แมน
โอ้ก็ได้ หาหามาเนาะครับเนาะ
มันมีเด็ก
นอกเจตังเรา
แมน
จำได้อยู่เนาะ
ค่ะ
นี่ละ
แม่ฝันดีเนาะ
ความฝันต่อหางเลขเด้นี่
ฝันว่าคนเอาสิ่งเอาของมาให้นี่น้ำซ้ำฝันว่าได้
แม่น
มีคนเอาหมกป่ามาให้หมกบักใหญ่เรื่องก่อน
หมูบอกไง บอกที่นี่ต่อหางเด็กฝันว่าเขาสิ่งงัวมาให้แต่ว่ามีแตะปอดมัน
ครับ
ค่ะ
มีแต่ตอนยังไง
บ้านเลขที่เพิ่นหาที่หาบ่แม่
ค่ะ บ้านเด็กที่เพิ่นหาที่หา
ห้าห้า
จักสิว่าจังไหนจักสิไปถามว่าจังไหนว่าท่านถามเขาอยู่อย่าง
ก็ถามว่าอายุ อายุคุณน่ะนะอายุเท่าใดแม่ไปถามคนนี้
แม่ที่ไปถามอยู่ไปขายเด็กให้คนก่อน
บอก เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าก็เนาะ
เมื่อนั้นจัง แค่นั้นล่ะน้องเกดตังเนาะแม่ถามนี่ล่ะฝันสองเทียนี่ล่ะเทียหนึ่งกับฝันว่าเขาเอาหมูป่ามาให้
จ้า ที่เขียนไว้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นตัว
คุณแม่
ห้าห้า
อืม
เจ็ดสามน่าจะใส่นะสาม
อืมแม่ก็ลืมแล้วหอเลขอีแม่เลยเด้อ
อายุแม่นเด็กเจ็ดสิบสาม
อ๋อแมน
อันเลขบ้านสามสี่
กับ แมน
มันที่ออกไปตั้งอยู่ว่าจัง
บ่รู้มื้อนั้นหนูอันมาหนูก็มาแตะดนแล้วเนาะแม่เนาะก็เลยถามแม่เบิ่งว่าแม่ว่าฝันดีฝันตองวด
นะนะ ตอนโตมา
เขาเอา เอาเนื้อมาให้เอาปอดมาให้เต็มถุงถุงบักใหญ่ว่าซั่น
อืม
หนูก็เลยจดไว้ซะก่อนแต่ว่า เอฟ ซี ถามว่าอันผู้ว่าอันบ้านเลขที่ที่แม่ฝันถึงเขาผู้ให้นั่นเขาอายุเท่าใดหนูก็เลยว่าแวมาถามนี่ล่ะ
เมื่อท่านไปถามจักเทียนะ
อันนี้ โอ้รอสักก่อน
ก็สักคน
ถ้าเอาถ้าเอาพร้อมโค้งสุดท้ายกับอันเลขด่วนเนาะสันเนาะ
แม่น
สายด่วนไหม
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะแม่สิไปถามอายุมัน ผู้นั้น
อืมค่ะ
มันเคยออกมันว่าจ้ะ นั่น
ฮะ
เกตัง มันเคยออกมันว่า
เคยออกเอากระงวดเมื่อกี้เด้มันออก
คันพันว่านั่นเขาเจ้าเอาของมาให้ที่
เกี่ยวกับอายุ
อายุกับเลขบ้าน
แมน
มันได้ออกอายุมันว่าเจ้าวัน
ค่ะ ค่ะ แมนมันคือเป็นจังสันอันนี้คืออันที่เจ๊ตังมาถามคุณแม่นะคะ เป็นฝันต่อหางเลขอันนี้แต่ที่มีบ้านเลขที่เจ็ดห้าอายุแม่ลี่เจ็ดสามบ้านเลขที่แม่สามสิบสี่ แต่ว่าผู้เอาเนื้อเอาปอดให้นี่ อายุเท่าไหร่ยังบ่รู้ได้พี่น้องเลย
เพราะฉันรู้จักอยู่แม่กับเรื่องเพื่อกันตัวหน้าหันหน้ามัวว่า
เอาละบัดนี้ อันที่ว่าฝันใหม่อันปลานี่เด้คนนี้
บ่ใช่นั่นเลย
ตีว่าจะได
จังหวะ
เจ็ดสามกับสามสี่ใช่นั่นเอง
นั่นแหละ
สิตีว่าจังไหนเราฉันว่าเขาหมูป่ามาให้
ผมก็ตีให้เป็น
ที่นี่สี่
สี่แปด
เป็น
แล้ว
ครับ
ที่แปดแปดที่นั่นแหล้วเนี่ยว่าแม่มาสี่แก่ฝามันก็แปด
ว่า หมูป่า
ตอนนี้ว่าท่านได้ตัดสินใจอีแม่ว่าใกล้ๆมือพุ่นละ
อ่ะโชว์กันนะแม่ลี่โชว์ตัวเลขให้เบิ่งแน่
หันหัน หันมาทางนอกนะหันเออโอเค
ท่านจะสิว่า
ครับ
แค่นี้ สักหน่อยแม่ไปเออสักหน่อย
โอ้
โอเค
อ่า <laughs> ก้มไปเลย
ครับท่านผู้ชมเนาะ
ตั้งใจเด้แม่ก็ได้
อ่าโอเคที่ละนะ
<laughs>
เอฟ ซี เบิ่งน้ำโอเคเลยค่ะคุณแม่
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณแม่ลี่เนาะ
หมอเลขนะ สิรวยย้อนเลขนี่ล่ะ
สี่แปด สี่แปดนี่เป็นความฝันครับแม่ลี่ฝันว่า มีคนเอาหมกป่ามาให้แต่หมกป่าแปลกได้หมกบางใหญ่สี่แก่สี่มุมมาสั่น
แม่นงามพร้อม
พอเพื่อนก็ได้ตีให้เป็นสี่แปดเนาะครับผมเนาะ เจ็ดสามเป็นอายุของคุณแม่อ่าหาหรือบันเลขที่คนจะเอา
ค่ะ
กอดเอาสี่งัวมาให้ครับผม
สี่งัว
เจ็ดหาเด้
เจ็ดหานี่ก็
แอดมินเขียนผิด
แอดมินเขียนผิดสองเทือครับผมเขียนเจ็ดหาตลอด
สองเทียเลย เพิ่นสิให้เฮาถูกคือน้องบุญธรรม
ครับ
สามสิบสี่นี่เป็นเป็นบ้านเลขที่ของคุณแมรี่แม่นบอกครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เด็กที่อายุก็เจ็ดสิบสาม
บอกให้ บอกแบบชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่แมรี่นั่นสามสิบสี่บ้านเลขที่ก็เรากินว่ามาให้ห้าห้าอายุคุณแมรี่เจ็ดสิบสามปีครับผมสี่แปดเป็นเลขของหมกป่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าหาหานมาแปลก็มูครับท่านผู้ชมเขียนสองเทือกับเป็นเจ็ดโอ้ห้าห้าโอ้เจ็ดห้าไหมครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่ สี่แปดนี้เจ๊ตังเพิ่มเติมนิดนึงเด้อพี่น้องสี่แปดนี้จะเป็นอายุของป่า
มุเจ้าตีเอาเด้อ
อืม
อายุของป่าบัดนี้อายุของป่านี่อย่าลืมสี่เจ็ด บัดนี้นั่นอย่าลืมเด้อคุณแม่คะเอ่อตัวเลขของ คนที่เอาถุงเนื้อให้นั่นอายุเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าใกล้วันถ้ามีโอกาส
บ่ท่านได้ไปถามหลานอยู่
นั่นแหละให้ไปถามก่อนแล้วจะเอาลงท้ายอัน
เป็นหลานเขยเด้เอามาให้ก็ได้
ใกล้ๆมือนั่นละใกล้ๆ
ดี
อืม
มือ
อยู่เด้
ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ก็จะเอามาลงถ้าจังหวะได้
แม่น
มันจะได้เลขแล้วมันจึงถามหาหมู
เนาะแม่เนาะ เอาแม่ลี่ขอบ
เอาเอาบอกก็บอก
นะ
ปัญหาถือก็บ่ยากแม่ก็บ่แพงดอก
บอก
เลขงวดนี้บ่ทันได้ได้อยู่เด้
อ๋อจ้ะจ้ะแม่เอาเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปกันแล้วกันพี่น้อง
มื้อ มื้อเลขที่ออกยามมื้อเช้า ได้
ตอนเช้าได้อันสายด่วนนะแม่นบ่
ตอนเช้า สามโมงสี่โมง ได้ก่อนเลขออกที่ดอก
เขาย่านบ่บอกแอดมินเขา